มื้อนี้ได้มีโอกาสดังไฟค่ะ อันก็เลยคิดอยากกันกินปิ้งไก่ ปิ้งปีกไก่ซั้นดอก แต่ว่าคันเตาถ่านย่างมันสิหอมเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ ไก่ย่างสุกแล้วค่ะ สิตำบักหุ่งข้าวเหนียวแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อ อันนี้ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ก็เลยเบิ่งถ่านพู้นน่ะยังยังบักหลายเลย ก็เลยเอาอันนี้มาข้าง ก็ได้เลยคั่วบักพริกเลยค่ะบัดนี้ เป็นเป็นคั่วบักพริกเลยค่ะ เดี๋ยวสิอัน อันที่เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวสิคั่วแล้วก็ตำแล้วก็เอาใส่อ่าช่องแข็งไว้ค่ะ อันเฮ็ดเป็นชุดๆไว้ หากเราอยากกินป่นกินแจ่ว แต่ยามบัดนั้นเราก็จั่งมาคั่วหอมคั่วกระเทียมใส่ทีหลัง ไก่ย่างสดๆมาแล้วจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสิตำบักหุ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามากิน ไก่ย่าง ปีกไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งข้าวเหนียว ร้อนส่ำใดเราก็เอา อันนี้นึ่ง นึ่งแบบ อ่าสะดวกรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดแนวใดถามคอมเมนต์มานะคะนึ่งใส่ตะแกรง ง่ายค่ะ ไม่ต้องมีหวดไม่ต้องมีซึงค่ะ จบในขั้นตอนเดียว มาตำบักหุ่งก่อน โซย อืม แซ่บค่ะ อืมตำบักหุ่ง บ่มีผักบ่มีหยังนะคะ เพราะว่า คันส้มตำไก่ย่างแล้วก็จบแค่นั้นค่ะ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวจบ ไม่มีอะไรมากมาย อืม What you got there? อืม อืมอืม คุณสามีเพิ่นเฮ็ดน้ำน้ำปั่นมาให้อืม ก็ดีใช่ปะ สงสัยเห็นอันเห็นเมียสิเผ็ดละมั้ง ก็เลยจัดให้ <laughs> ไก่ย่างอันเตาถ่านค่ะ อืมลองเบิ่งน้ำปั่นกันนะเอ้ยแซ่บของหลอนอยู่ตะล่ะ Summer Berry เพิ่นว่าเขาอืมเขาบรรยากาศอยู่ดอกฮ้อนๆน้ำปั่นอืมเบื่อบักนาวหอมๆค่ะ คือพ้อบักนาวน้อยเด้เนาะอยู่บ้านเราเนาะกับบักหุ่งต้น อืมหอมใส่กันเลยค่ะ เบิ่งกินให้เบิ่งอืมอืมแซ่บค่ะ เพื่อนอย่ามาตอมเพื่อนบรรยากาศหลังบ้านค่ะ แดดอ่ำบ่นั่นแล้วค่ะ แดดบ่แห้งแล้วก็เลย นั่งข้างนอกได้คันแดดแห้งนั่งบ่ได้ค่ะข้างนอกไก่นุ่มดีดีมักใส่อั่นซอสธรรมดาเรานี่แหละค่ะเน่าอีกจักคำกันนะแซ่บค่ะคือจั่งบักนาวอั่นหอมบ้านเรานี่ล่ะ จังซี่ล่ะ คันว่า ข้างนอก กับแมงวันหลายหลาย ค่ำแล้วมาตอมนี่เนาะโอ้ย พ่ออีแม่ อืม ชิมน้ำเพิ่นก่อนอีกก่อน อืมแซ่บให้เพิ่นอยู่ กินต่อ มะเขือเทศ อืม ข้าวก็ยังร้อนอยู่ค่ะ เอาบักนาวอีก ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวสิไปกินต่อเพราะว่า คลิปมันสิยาวไป อัน คันผู้ใด มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อันครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษแหน่เด้อค่ะเด้อแมงวันก็หลายหลาย เสียงรบกวนก็เยอะ จะเป็นมีอุปสรรคหยังวะดื่มน้ำคุณสามีก่อน โอเคค่ะ อันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิกินต่อบ่เหลือดอกค่ะ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ